ก่อนอื่นขอบอกว่าผมดีใจนะครับที่ รายการทัศนาจรติดเข้ามาห้ารูป แต่ไม่ดีใจที่ต้องเสียเงินอีกหนึ่งพัน <laughs> ห้ารูปเท่ากับรูปละสองร้อยเสียอีกหนึ่งพันครับเอา เอาเอารูปวัวมาจากกินนี้วัวลาน อ่าวัวหนึ่งก็ได้วัวหนึ่งก่อนนะฮะ ตามหลักทฤษฎีนะครับอีกอันอีกอันอันที่คนชัดเอาคนชัดตามหลักทฤษฎี จุดสำคัญของภาพ เขาจะเรียงลำดับตั้งแต่คน แล้วก็มาสัตว์ใหญ่สัตว์มีชีวิตนะฮะ จนกระทั่งถึงพวกสัตว์ปีกแล้วก็แมลงจนกระทั่งถึงสิ่งไม่มีชีวิต ระหว่างคนกับช้าง คนเดินจูงช้าง คนจะต้องเป็นจุดสนใจสำคัญกว่านะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน ผมถือว่าคนคือจุดเด่นของภาพนี้ ฉะนั้นลักษณะของคนในการวิ่ง อะไรก็แล้วแต่ถือเป็นจุดชัด เพียงแต่ว่าเห็นด้วยกับคุณชัยทัศน์นะครับที่บอกว่าทำไมระนาบความชัดมันอยู่ที่คนที่เดียวนะฮะทั้งทั้งที่วัวอยู่ในระดับเดียวกันทำไมมันไม่ชัด นะอันนี้ก็เป็นจุดบกพร่องของภาพนี้ ภาพรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ว่าดีหมดนะฮะ ดีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับคงไม่มีรูปไหนในโลกนี้ที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ข้อเสียก็คือคนที่แต่งตัวสวยนะผมตำหนิอย่างหนึ่งคนแต่งตัวสวย ดูดูจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงยังไม่รู้เลย <laughs> นะฮะ อันที่สองก็คือวัวที่อยู่ใกล้ที่สุด ค่อนข้างจะนิ่ง จังหวะก้าวเท้านะฮะไม่ค่อยสวย ลักษณะเหมือนวัวยืนนิ่งๆถ้าจังหวะก้าวกระโดด นะฮะจะดีกว่านี้นะรุนแรงกว่านี้รูปนี้จะดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งข้างหน้าควรจะเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะฮะรู้สึกจะชิดขอบไปหน่อยนะ ต่อไปครับรูปวัวอีกรูปหนึ่ง รูปนี้นะ ความจริงความชัดจะต้องวัวอยู่ที่วัวตัวแรกนะอย่างที่คุณชัยทัศน์บอกว่าวัวตัวที่สองเพราะว่ามันมีสีที่แตกต่างนะแล้วก็ไปชัดที่ตัวที่สองซึ่งก็ มันก็สวยไปแบบหนึ่งแต่ถ้าหลักทฤษฎีจริงๆตัวแรกจะต้องชัดกว่านะจะต้องเน้นชัดที่ตัวแรกนะฮะ สำหรับคนในนี้ชัดสู้เด่นสู้วัวไม่ได้ แล้วก็ตำหนิอีกนิดหนึ่งถ้าเส้นหวายนั่นนะฮะ คุณสามารถตัดปลายทิ้งได้นะฮะอย่าให้มันถึงตัววัวผมว่าจะสวยกว่านะ ตัดวัวเอาตรงเส้นปลายถึงตัววัวออกไปซะเพียงแต่ยกโค้งๆมาแค่นั้นก็น่าจะสวยแล้ว ตอนนี้พอเส้นมันมาถึงตัววัวเนี่ยก็ทำให้เห็นไปว่าเอ๊ะไอ้เชือกอันนี้มันเป็นเชือกหรือเป็นหวายกันแน่นะเป็นดึงเชือกที่ตัววัวหรือเปล่านะ ครับ ข้างหน้า คับแคบไปเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ถ้าให้ผมตัดนะฮะผมจะตัดข้างบนทิ้งนะขยายข้างหน้า เป็นรูปตามแนวนอน ข้างบนไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเห็นหลัก ไม่จำเป็นต้องแสดงว่าเป็นวัวลานมีหลักปักตรงกลาง ในภาพนะฮะเราเน้นจุดเด่นตรงไหน นะที่คนวิ่งที่วัววิ่ง มันจะเป็นวัววิ่งจากไหนก็แล้วแต่นะเรื่องราวอยู่ที่วัวกับคนไม่เห็นหลักวัวลานก็โอเคนะฮะใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องแสดงให้หมดผู้ดูเขาเขามองปั๊บเขาก็รู้เองนะฮะว่าเป็นการวิ่งของวัวลาน ไม่ต้องเป็นเห็นหลักก็ได้ครับต่อไปขอรูปรูปนี้ นะเอารูปนี้แหละมาเถียงกันหน่อย รูปนี้สีสันสวย การหามุมกล้องสวย แต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่าคนหันหน้ากลับมา มันเหมือนกับว่า มาดูรอยเท้าตัวเองอ่ะคือไม่ได้ตั้งใจจะเดินไปจริงๆ เป็นการแสดงให้ถ่ายรอยเท้าแล้วก็หันมาดูว่ารอยเท้าสวยไหม คือไม่ได้เดินไปข้างหน้าอย่างที่คนทั่วๆไปเขาเดินนะฮะ เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวหรืออาจจะตะแคงหันมามองข้างๆข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกับมองวิวทิวทัศน์ อย่างนั้นให้ชีวิตชีวาดีกว่านะอย่างนี้หันกลับมามองรอยเท้านี่ผมก็ถือว่ารูปนี้ไม่ได้ให้คะแนนเต็มนะครับแต่ว่าสีสันต่างๆสวยนะมุมกล้องก็ดี เอาละครับ